สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียว ให้คุณใช้ iPhone ได้ง่าย เร็ว สุดคุ้ม ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ และกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ Apple เปิดตัว iOS 12 พร้อมคุณสมบัติใหม่ๆเพียบครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้ใช้ iPhone ไปทั่วโลก นั่นคือ Animoji นั่นเองครับ ใน iOS 12 Apple ได้เพิ่ม Animoji ใหม่มาให้เล่นกันเพิ่มเติมถึง 4 แบบแสนน่ารักเลยครับ โดยประกอบไปด้วยเจ้าเสือน้อย หมีโคอาลา ทีเร็กซ์ และผีกุ๊กกุ๊กกูที่ดูยังไงก็ไม่น่ากลัว แอบน่ารักอีกต่างหากครับ ทั้ง 4 ตัวนี้เป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว Animoji เพื่อให้เราใช้ในการสื่อสารกันได้ง่าย สนุก มีสีสัน มีลูกเล่นแปลกๆ ใหม่ๆครับ และด้วยกล้องอินฟราเรดบน iPhone X ทำให้การตรวจจับใบหน้า การเคลื่อนไหวต่างๆทำได้แม่น และตอบสนองได้รวดเร็วมากครับ แต่ยังไม่หมดครับ เพราะ Apple ได้เพิ่มลูกเล่นใหม่ นั่นคือการตรวจจับการแลบลิ้นได้ด้วยครับ ถ้าเราแลบลิ้น ตัวอนิโมจิของเราก็จะแลบลิ้นด้วยเช่นกันครับ มีของเล่นใหม่ๆ มาให้เล่นให้สนุกกันได้อีกแล้วครับ แต่ช้าก่อนครับ ยังไม่หมดครับ Apple ยังเพิ่มลูกเล่นใหม่เข้ามาอีก นั่นคือ Memoji จะเป็นยังไง น่าใช้แค่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ